สร้างโปรไฟล์หาคู่ใน Facebook ถ้าต้องการปิดจะต้องทำยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดหาคู่ใน Facebook กัน อันดับแรกนะคะ ถ้าหากเราพร้อมแล้วก็ให้เราเข้าไปที่ Facebook กันเลย จากนั้นก็ให้เราไปที่ขีด3ขีดขวามือค่ะ และก็ให้เราไปที่คำว่าหาคู่ กดแตะไปหนึ่งที หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะนำเราเข้าสู่หน้าตาแบบนี้ ทีนี้ให้ทุกคนสังเกตสัญลักษณ์ที่เป็นรูปโปรไฟล์เล็กๆอยู่ขวามือของเรา ถ้าเราเจอแล้วให้เรากดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราหาคำว่าการตั้งค่า ถ้าเจอแล้วกดแตะไปหนึ่งทีที่คำว่าการตั้งค่า และหลังจากนั้นก็ให้เราไปที่คำว่าลบโปรไฟล์ ลบโปรไฟล์ กดแตะไปหนึ่งที และก็กดคำว่าลบโปรไฟล์ หรือว่าหยุดใช้สักพักก็แล้วแต่เรา แต่ในที่นี้เราจะกดลบโปรไฟล์นะคะ เพราะว่าต้องการปิดการหาคู่ เนื่องจากอาจจะมีแฟนแล้วหรือไม่อยากเล่นแล้วเนาะ ทีนี้ก็กดคำว่าลบโปรไฟล์ จากนั้นเขาก็จะถามว่าทำไม ถึงจะให้เราลบโปรไฟล์ หรือว่า ให้เราเนี่ยแนะนำอะไรทาง Facebook ไหมว่าควรปรับหรือว่าอัปเดตอะไรแบบนี้นะคะ เราก็บอกเหตุผลของเราไป หรือว่าจะเลือกเป็นกดข้ามก็ได้ ในที่นี้แนะนำให้กดข้ามค่ะ กดข้ามไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ทำการปิดไปเป็นที่เรียบร้อย วิธีการเช็คก็กดรีเฟรชไปหนึ่งทีและลองเข้ามาที่รูปหัวใจดู นี่ถือว่าปิดใช้งานไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ